เคสนี้นะคะน่ากังวลมากๆเลย เพราะว่าตลอดการให้คีโมนะคะ ค่าเม็ดเลือดขาวก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นแบบนี้นะคะถามว่าต้องกังวลไหมต้องกังวลเรื่องการดูแลไม่ให้ติดเชื้อนะคะ แต่เซซามินสูตรเข้มข้น ยี่สิบ เท่าที่ชัดดูแลอยู่นะคะ สามารถช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยได้ค่ะ ในกรณีที่ปรับค่าของเม็ดเลือดขาวให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพื่อที่จะกลับไปให้คีโมตามที่คุณหมอนัดได้นะคะ เพราะว่าการให้คีโมนะคะจะเกิดเอฟเฟกต์หรือผลข้างเคียงอยู่แล้วค่ะ เพราะทุกครั้งที่ให้คีโมนะคะ ค่าเม็ดเลือดขาวจะตกลงอยู่แล้วค่ะ ทำให้ภูมิคุ้มกันนะคะ ลดลงเรื่อยๆ ในกรณีที่ค่าเม็ดเลือดขาวลดลง ถ้าในคนปกติจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ และผู้ป่วยที่แข็งแรงอะค่ะ ก็สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เช่นกัน แต่ในกรณีที่โดนเคมีบำบัดเข้าไปบ่อยๆ แล้วอาจจะฟื้นฟูไม่ทัน เพราะหนึ่งการทานอาหารลดน้อยลงนะคะ และทานอาหารได้ไม่เพียงพอ หรือการพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือมีภาวะความเครียดสะสมนะคะ ฉะนั้นนะคะ เซซามินจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูค่าเม็ดเลือดขาวให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ทำให้การรักษาสามารถต่อเนื่องได้นะคะ จึงเป็นผลดีต่อผู้ป่วยมะเร็งค่ะ เพราะถ้าการได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องทั้งเคมีบำบัดนะคะ และเซซามินนะคะ ผสานเข้ากับ สอง ตัวในการที่ช่วยฟื้นฟูในการรักษานะคะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดีขึ้นแล้วก็เห็นผลชัดเจนขึ้น ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เลือกทานเซซามินสูตรเข้มข้น ยี่สิบ เท่า เปิดใจลองทานเซซามินสูตรเข้มข้น ยี่สิบ เท่านะคะ จะเป็นผลดีต่อผู้ป่วยมากๆเลยค่ะ และไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าจะต้องสู้กับมะเร็งเพียงลำพังนะคะ ชัดเจนดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้ตลอดการทาน มีการวิเคราะห์การทานให้อย่างถูกต้องและเหมาะสมเคส by เคสเลยนะคะ ชัดเจนขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจควบคู่กับการทานเซซามินและการรักษาของผู้ป่วยทุกท่านนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้เลย ชัดเจนยินดีดูแลทุกเคสค่ะ